คือปกติแล้วครับตามตามรูปแบบของการการนวดมันจะแบ่งออกเป็นสองสองอย่างหลักๆนะครับก็คือเป็นการนวดรักษาเหมือนที่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยมอเนี่ยครับเราจะเน้นเรื่องของการนวดรักษาแล้วก็จะอีกประเภทหนึ่งที่เราจะเห็นตามสถานสถานนวดอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นการนวดนวดนวดเพื่อสุขภาพนวดเพื่อส่งเสริมสุขภาพอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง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 ที่จริงอะถ้าก่อนการนวดอะครับมันควรที่จะมีการตรวจประเมินร่างกายหรือว่าการตรวจประเมินคนไข้ก่อนครับว่ามีภาวะเสี่ยงต่อการนวดหรือเปล่าโดยหลักๆแล้วการประเมินหลักๆคือหนึ่งเรื่องของการวัดความดันโรคประจำตัวครับผมที่มันจะเป็นข้อห้ามของการนวดการไข้การมีภาวะไข้สูงตัวร้อนอะไรประมาณเนี้ยครับที่มีภาวะจำเป็นแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดผลผลเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงต่อการนวดได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ การประเมินก่อนนวด หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นนวดรักษาหรือนวดเพื่อผ่อนคลายหรือส่งเสริมสุขภาพ ก็ต้องมีการประเมินเรื่องวัดความดัน แล้วก็สอบถามเรื่องโรคประจำตัวทุกครั้งเหมือนกันไหมคะ
ค่ะใช่
ค่ะ
อ่าถ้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 ายึดตามโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยของเรานะครับของเราก็คือจะทำการตรวจประเมินทุกครั้งแต่ว่าบางครั้งเวลามันอาจจะสังเกตก็ได้ครับบางครั้งเวลาเราไปร้านนวดอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะไม่มีการประเมินณตรงนี้นะครับผมแล้วมันอาจจะส่งผลทำให้เกิดความเสี่ยงขึ้นได้นิดหน่อยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อืม
อา นะคะ แล้วก็หลังจากประเมินแล้วล่ะคะ ระหว่างรักษากับนวดส่งเสริมสุขภาพมันต่างกันยังไงคะ? อืม
อ่าถ้าถ้าระหว่างการนวดรักษากับการนวดส่งเสริมสุขภาพนะครับการนวดรักษามันจะเป็นการนวดเพื่อบำบัดรักษาโรคเช่นโรคกลุ่มกล้ามเนื้อโรคที่เกี่ยวข้องกับข้อหรือว่าโรคที่มันที่ที่แพทย์แผนไทยสามารถรักษาได้โดยการนวดกดจุดเน้นเรื่องของการกดจุดนะครับแต่ถ้าเป็นการนวดแบบเชิงผ่อนคลายหรือนวดเพื่อสุขภาพเนี่ยหลักๆก็คือจะไม่ได้เน้นเรื่องของการรักษาแต่ว่าจะเป็นเน้นเรื่องของการผ่อนคลายทำให้แบบผ่อนคลายอารมณ์ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ช่วยผ่อนคลายเรื่องความเครียดอะไรเงี้ยครับประมาณนี้จะต่างค่อนข้างต่างกัน
อ๋อ เอะ ค่ะ หมาย หมายถึงว่าอย่าง เอ่อ สถานนะคะ บริการ สถานผู้ให้บริการที่มีนวดนะคะ หลาย ๆ ที่ที่เราเห็นกันนี่นะคะ เอ่อถ้า
ครับ
ถ้าจะนวดแบบรักษาโรคหรือนวดแบบส่งเสริมสุขภาพ มันมีรายละเอียดของข้อกำหนดต่างกันไหมชะ ไหมคะ เช่น ถ้าจะนวดรักษาโรคคุณจะต้องมีแพทย์แผนไทยประจำนะ หรือถ้าจะแค่ส่งเสริมสุขภาพไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ตามข้อกำหนดทางกฎหมายมันกำหนดเอาไว้ยังไงคะ ค่ะ
อ่าคือคือปกติแล้วครับก็คือสมมติถ้าเป็นการนวดรักษาหรือว่าเหมือนที่แจ้งไปก่อนหน้าว่าการตรวจประเมินทุกครั้งอะครับควรจะผ่านการตรวจประเมินโดยแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบวิชาชีพครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งบางทีร้านหรือว่าสถานที่เปิดให้การนวดเนะครับอาจจะไม่มีณจุดนั้นเลยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแพทย์แผนไทยอยู่ คุณก็จะต้องให้บริการว่าเฉพาะเป็นนวดส่งเสริมสุขภาพเท่านั้นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงความต่างอาจจะเป็นเรื่องของการลงน้ำหนักครับผมที่อาจจะมีความแตกต่างกันเหมือนที่ได้แจ้งไปครับว่าถ้าเป็นการนวดรักษาจะเน้นเรื่องของการกดจุดซึ่งหลักของการกดจุดมันจะมีหลักของการหน่วงเน้นนิ่งเพื่อเพื่อเพื่อหวังผลในการรักษาแล้วก็จะทำการนวดตามหลักของเส้นประธานสิบตามหลักของการนวดไทยบำบัดนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเป็นการนวดเพื่อสุขภาพส่วนมากจะเป็นการนวดแบบระดับตื้นหรือว่าการนวดที่ใช้น้ำมันหอมระเหยอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้เกิดความผ่อนคลาย
มีข้อห้ามในการนวดอะไรบ้างที่เป็นข้อห้ามในการนวดค่ะ ค่ะ
ข้อห้ามในการนวดหลักๆก็คือหนึ่งผู้ที่มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานภาวะของกระดูกพรุนกระดูกแตกหักหรือว่าผู้ที่มีแผลเปิดแผลติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ร่วมกับมีอาการปวดหัววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนนะครับผมเนาะ
อืม
หลักๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อัน อ หมายถึงว่าอันนี้คือเป็น เป็นการประเมินตัวเอง หรือจริง ๆ แล้วตามมาตรฐานเนี่ยนะคะ ก่อนจะรับการนวดจะต้องมีการซักถามนะคะ อาการเหล่านี้ก่อนค่ะค่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับก็ต้องควรที่จะมีการตรวจประเมินก่อนเพราะว่าอ่าภาวะเสี่ยงเหล่านี้ครับอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงจากการนวดได้ถึงแม้จะเป็นการนวดแบบชั้นลึกหรือว่าการนวดกดจุดเองก็ตาม
อืม ค่ะ
หลักๆก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องของก่อนเข้ามารับบริการอย่างเงี้ยครับอาจจะมีการเตรียมตัวให้พร้อมเช่นเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอการทานอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับก่อนเข้ามารับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าวันนั้นคนไข้มีภาวะท้องเสียอ่อนเพลียอย่างเงี้ยครับอาจจะแนะนำว่าให้พักผ่อนก่อนแล้วสมมติถ้าภาวะพวกนี้ดีขึ้นก็ค่อยมารับการนวดก็ได้เพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะรับแรงกดได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ อา ค่ะ